ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับน้องพลอย
สวัสดีค่ะพี่แบ๊ก
วันนี้เราไปกันที่ราศีอะไรดีครับ
มาที่ราศีเมถุนต่อเลยนะคะดวง
ราศีเมถุน
ใช่
เป็นราศีอะไรครับ คนคู่ใช่ไหมครับผมฮะ คนพวกนี้นะ บางทีเขาก็จะมีอารมณ์แบบสองร่างในคนเดียวกันนะฮะ แต่ในมองในแง่ดีก็คืออาจจะเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น พูดคุยกับคนอื่น พูดน้ำไหลไฟดับ <laughs> มนุษยสัมพันธ์ดีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเป็นคนที่ด้วยความที่เขามีสองบุคลิกครับ ก็เลยทำให้ในแง่มุมหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะครับ แล้วสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยแฟชั่นหรืออะไรต่างๆได้ดีนะครับ อันนี้คือลักษณะของคนราศีเมถุน ในช่วงกี่ปีอะปีผ่านๆมาครับครับผมฮะปีสองปีที่ผ่านมา รอบแรกก็ราหูรับเอ่อทับการเงิน ต่อมาทับลัคนา แต่พอสิบกันยาปีที่ผ่านมาย้ายออกมาแล้วนะครับ ดาวอะไรนะครับ ดาวราหูย้ายออกมาแล้วทำให้พอช่วงนั้น ดาวเสาร์เล็งบางคนเรียนอยู่ก็โดนอาจารย์แกล้งนะฮะโดนปรับจับปรับตกนะฮะจับทุจริตปรับงานเอ่อนะฮะหรือมีคดีความนะครับ ผ่านมาวันนี้ก็อาจจะมีอะไรเข้ามาลักษณะนี้บ้างก็ก็อาจจะมีแบบ ยังคงตกค้างแก้ไขอยู่แต่หลายท่านก็ผ่านไปได้ด้วยดี ดีใจด้วยกับชาวราศีเมถุนนะครับ
เมถุน
เมถุนนะครับที่ก็ได้ผ่านพ้นระยะตรงนั้นมาแล้ว แต่ทีนี้น้องดวงแตกอะดาวราหูดาวเสาร์ดาวราหูทับดาวเสาร์เล็ง มันเป็นดวงแตก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อมันเหมือนเรามาเก็บเศษซากอะไรบางอย่างหลังจากนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจมากๆกับชาวพี่น้องชาวราศีเมถุนนะครับครับผมฮะเอ่อบางคนเรียนอยู่ทำงานอยู่บางคนเรียนตอนนี้นะระยะนี้เดือนกรกฎาคมหรือช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ดีเนี่ยเอ่อทำงานอะไรก็ยังไม่เข้าตานะครับครูบาอาจารย์เจ้านายอะไรต่างๆดาวดาวเขาเรียกว่าอะไรนะฮะดาวพฤหัสเดินวิปริตเพราะฉะนั้นทำงานอะไรผ่านยากส่งยากนะฮะต้องกลับมาแก้ไขลักษณะนั้น อันนี้คือชาวราศีเมถุนนะครับ สุขภาพของคนที่บ้านนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็อาจจะมีความเจ็บป่วยแม้กระทั่งตัวเขาเองนะครับ อาจจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับกระดูกฟันนะครับ ลักษณะอย่างนั้นนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวัง ทีนี้มาพูดถึงเรื่องสี่ประเด็นสนใจของทุกราศีก็คือการเงิน การเงินนะครับ เอ่อ เป็นตัวแทนของเขาคือดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์นี่ก็ดูยากเล็กน้อยเอา เอ่อคือด้วยความเป็นราศีเมถุนเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยอยู่แค่สองวันครึ่งในแต่ละราศีเดินไปทุกวันเนี่ยครับครับผมฮะทุกสองวันครึ่งจะมีการเดินอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยสภาพทางการเงินของเขาแล้วเนี่ยก็จะมีความผันผวนตลอดเวลานะครับมีความผันผวนตลอดเวลา การการงานนะครับการงาน การงานช่วงนี้การงานกับความรักพูดพร้อมกันเลยนะครับการงานกับความรักช่วงนี้พูดพร้อมกันเลยก็คือช่วงนี้ต้องระมัดระวัง ให้ดีนะครับอาจจะมี การ ทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับหรือต้องกลับไปคุยกับแฟนคนเดิม ไปคุยกับงานงานเดิมนะครับอ่าแต่ก็ดีกว่าช่วง สองถึงสาม ปีก่อนวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มามากๆแล้วนะครับก็มันจะเป็นการคิดทบทวนฉันจะยังคบกับคนนี้ต่อไปดีไหมฉันจะยังทำงานกับคนนี้ต่อไปดีไหมนะครับหรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้จักนะฮะแฟนเก่ามาคุยนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่เดิมๆมาคุยเรื่องการงานมาให้โอกาสเรื่องการงานเป็นลักษณะนั้นอันนี้คือคนชาวราศีเมถุนสุขภาพล่ะครับสุขภาพจริงๆแล้วตัวแทนของสุขภาพของชาว ราศีเมถุนเนี่ยก็คือดาวเสาร์ตอนนี้ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีแต่ว่าตกภพมรณะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับ โรคเก่าโรคเดิมโรคกระดูกโรคฟันอย่างที่บอกไปก็ยังมีต่อเนื่อง คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีโรคเก่าโรคเดิมนะฮะเช่นไออัลไซเมอร์หรือ พวกอะไรนะที่เขาอยู่คนเดียวเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนไวทองใช่ไหมครับผมฮะไวทองเข้ามาให้กังวลมารบกวนแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากให้กำลังใจพี่น้องชาวราศีเมถุนไว้คร่าวๆดังนี้นะครับครับ